สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ กล้ามเนื้อกลุ่มกลูเตียว
The gluteal muscle.
แบ่งออกเป็น3มัด ได้แก่
Gluteus maximus, Gluteus medius, and gluteus minimus.
เรามาเริ่มที่กล้ามเนื้อแรกกันค่ะ กล้ามเนื้อแรกก็คือ
Gluteus maximus.
นะคะ มีจุดเกาะต้น หรือ
Origin.
อยู่ที่
Posterior sacrum, ilium in the superior gluteal line of the ilium.
และมีจุดเกาะปลาย หรือ
Insertion.
อยู่ที่
Gluteal tuberosity of the femur. Action.
ที่กล้ามเนื้อนี้สามารถกระทำได้ คือ
Lateral rotate thigh.
หรือหมุนขาออกด้านนอก ต่อมากล้ามเนื้อมัดที่สองคือ
Gluteus medius.
มีจุดเกาะต้น หรือ
Origin.
อยู่ที่
Dorsal ilium inferior to iliac crest.
และมีจุดเกาะปลาย หรือ
Insertion.
อยู่ที่
Lateral and superior surface of greater trochanter. Action.
ที่กล้ามเนื้อนี้สามารถกระทำได้ คือ
Abductor of thigh.
การขาออก อีกทางช่วยรักษาเสถียรภาพของกระดูกเชิงกราน เมื่อยืนขาเดียว ต่อมากล้ามเนื้อมัดสุดท้าย คือ
Gluteus minimus.
มีจุดเกาะต้น หรือ
Origin.
อยู่ที่
Dorsal ilium between inferior and anterior gluteal line.
และมีจุดเกาะปลาย หรือ
Insertion.
อยู่ที่
Anterior surface of greater trochanter. Action.
ที่กล้ามเนื้อนี้สามารถกระทำได้ คือ
Abduction and medial rotation of hip joint.
หมุนขาเข้าด้านในกับกางขาออก กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ